สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
ผมทรงมาจะมาปิวหวนก่อนเลย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อาจารย์มายิงแถวทะเลพ่อแม่พี่น้องเลย เอา
ว่าพวกเจ้าไม่เห็นหยังบัดตี ลมพัดแขวแหงมันแล้วเห็นขนาดทะเลเห็นขนาดทะเล1 2 3 4ก่อนนี่ลมพัดแขวแหง
ไป
ไปมาจากหัวซุ่มกันกับน้องจัดมาจ้ามาตัดกันเลย
แม่ ตัดกันเลยเพราะว่าบ่ได้อารมณ์
แมน
ทะเลปิวทะเลบ่ได้เลย
มาละ
เอามาลองเคลียร์เบิ่งดูใหญ่
มารับจ้างกดกล่องว่ะ
เดี๋ยวเขาเห็นงานแบบนี้เห็นบ่ใหญ่
เออ
เห็นบ่พูด
สีขาวเนาะ
วาย
เอ้าเคลียร์อิหยังกัน
เอา
จักว่าเคลียร์อิหยังของเราล่ะ
ซอยกันพี่น้องว้ายนั่นใหญ่
นั่นเห็นบ่
ว้ายเบิ่งติล่ะ
เอ้ย
แซ่บไปเด้อนี่กรอบ
<laughs> ฟังเสียง
กรอบ
ฟังเสียงเราเด้อกรอบ
นี่ นี่ เอาก้อนหินอ่อนตัดสิก้อนหินเอา ก้อนหินไม่เอานะจ๊ะเว้ย
หักขาว
เอาตัดไปจ้า ลองตัดเพิ่งดู
เพิ่นได้น้ำชุ่มชื้นเพิ่นก็คัก
แม่ งามเนาะ เขาเอิ้นอีหยังเกาะแก้วบ่ต้นแก้วเพิ่นบ่
จักแล้วเด้อ จักว่าแก้วจักว่ากา
คะน้าแก้ว
แม่นสั่นเลยว่ะ โอ้โหขาวจั่วเลย สีม่วงๆนะจับไปเพิ่นเด้อ
แม่น พูด
โอ้ย
เจ้าเบิ่ง
ม่วงงามขนาดเลย
โอ้ยกรอบคักกรอบแน่
ตังเปาะเลย
ดังเปาะนี่จับนี่ถือเพิ่นดังเปาะเลยพุ่นน่ะ
พูดนะ อ้าว
อ้าว
กรอบคักขอบแน่
กรอบอีหลี
เออ โอ้ย
ตัดจังซี่เดี๋ยวขึ้นมาอีกนะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
ขึ้นไปเอาขึ้นไปน้ำกันแหละ
เอา เสียดายไหม เฮ็ดแห้งบ่ได้แล้วสิแตกแล้วสิกรอบ
ฟังพุ่นน่ะฟังเสียงอะน่ะ กรอบขนาดนี้แล้วนี่
กรอบกรอบแห้งสิ เอาเหี้ย ทายเอาลง
อันนี้อยู่นี่
อยู่นี่แม่ เราปิดไว้เราขึ้นมาอีกเนาะ เอากบไว้บัดนี้
ไป
เฮ้ยสุดยอดมื้อนี้ได้คะน้าแก้วเห็นบ่ว้ายงามขนาดเลย
ขานางสาวไทยมางามสำหรับโอ้สีงามขนาดเนาะ
พาไปอาทิตย์กินแล้ว
โอ้ยไปกินเองบ่ปล่อยมากินแล้ว
ของแซ่บบ่ให้ กิน
บ่
กินเองว่าซั่น
ไม่ กินเองไม่บ่ปล่อยแล้วกินออกมาแม่พี่น้อง อันนี้ของแซ่บเก็บกินก่อน อดแล้วเจ้าจิตเลย
โอดเลยอาทิตย์เอ้ยเจ้าโอดโอด้โอด
โอ ยสีงามขนาดไหม ความสวยของเพิ่นนี่เนาะ เลิศอีหลี
งามคักเห็นบ่
อิหยังดอกเว้ย
กินโอดกิน
<laughs> หยดแตก
แต่ว่าแซ่บอีหลีมันกรอบอีหลีตัวเนี่ย
หยดงามมาก สวยสดงดงามสีเป็นไหมจ๊ะ นี่เด้ มีบ่ อ๋อแม่นจ้ะ อ่ะ <laughs> สวยงามอีหลี นี่ ลำต้นเพิ่น สวยจ้ะสวย ความสวยของเพิ่นนี่กินขาดเลยเนาะ ถือก้อนหิน ตัดลงไปก็ถือก้อนหิน ถือต้นถือกอเพิ่นเลย ฝรั่งบ่รู้จักหยังดอก นะจ๊ะ ขาวอวบ รู้จักเก็บกิน บัดเขาไปตัดไปขายไปน้ำหางบัดซื้อกินอันนั้น มาคนมาตัดกินแล้ว เลิศขนาดจะเลิศอีหลี สวยสวย สวยมาก สวยจริงๆ สวยอีหลี ตรงนี้จะเอามาร่วมให้เบิ่ง ความสวยของเพิ่น อยากเอามาโซ่ให้เบิ่งอีก เลิศอีหลี สวยเกินไปละ คุณนะ สวยมาก โอ้ย สะอ่อนคักเนาะจ้ะเนาะ ความสวยของเพิ่นเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ลมก็แห้งแห้ง ไปจับไปหาต่อ นี่ปลานี่ โอ้ นี่มัน ได้รู้จ้ะ โอ้ นี่จึกก็เป็นก่อของเพิ่นจ้ะเนาะ ต้นก่อ ก่อเก่าเพิ่น พอแล้วจ้ะ ปิดไว้ ปิดไว้ โอ้นี่ <coughs> อันนี้นี่ใหญ่อยู่นี่โอ้นี่ก็ดอกออกแล้วเกิดมาเมื่อวานนี่ก็ดอกออกแล้ว นี่นะจ้ะ ดอกออกคนเตะ นี่ น้องสวยย่างไปทางใดล่ะ อยู่ในป่าในดงกระจกเอาเพิ่น คุณน่ะ กอบักใหญ่หนึ่ง คุณน่ะจ้ะ สุดยอดเลยบางแน่นี่ ความสวยของเพิ่นน่ะ เลิศอีหลีเอาอย่ามาทะยาเอ้ย ไปจ้ะ ใส่ดูน้องว่าอยู่ใส่อีกคนนึงน่ะ อะไรเห็นเมื่อกี้นี่ โอ้คนทางคนกอ พี่กอพี่ โอ้ย ลมกับพ่อลม นั่นนี่ ลมไอ้ม้อยอีหลี คนเหยียบคนเตะคนนั้นเมิดบ่ได้กินดีดอกพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก็สวยงามอยู่นะจ๊ะเนาะ
ในหัวซะเถอะ
ผู้หนึ่ง อัน เขาส่งมาบอกข้อความแบบนี้ บอกคนละถึงคนละล้านเด้อนี่
คนละล้าน หลานหน่อยก็สิคิดแต่หลานหน่อยฝรั่งดอกหน่อยฝรั่งเขา
ฝรั่งเฒ่า บ่เห็นเฮาบ่เห็นเฮาโดน บ่เห็นเฮา3 อาทิตย์
มาจากไหนล่ะ
บ่เข้ามาใกล้เฮาเด้ ถ้ามันเซยอาย บัดพาเฮาบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวซื้อขนมเค้กมาฝากจังยางเขามาลูบเฮาแต่เลยว่าอ้าวอ้าว มันบ่ได้ฮักเฮาตัวนั้นฮักกันมันฮักขนมเฮาตัวนี้วะ เออ โอ้ยก่อนห้อยคนมาเหยียบจนซ้ำนี่เห็นบ่นี่ จนแตกหมดนี่ แล้วต้นสาด ไว้จะปิดไว้ เบิ่งกอพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ งามเนาะ หาต่อจ้ะ จ้ะ ห้อยคนมาเด็ดเอาแล้วพุ่นน่ะ ใหญ่อยู่ น้อยๆแน่ๆข้างล่างในห้อยนี่ก็เจ้าก็มา นี่คนก็มาเหยียบมาย่ำนี่ ยอดนี่น้อยนี่แน่ๆกำลังเกิดขึ้นมาอยู่นี่จ้ะ อันนี้ก่อเก่าปีที่แล้วเพิ่นว่านี่ เฒ่าทิ่มอันนั้นห้อยเขาเจ้ามาเก็บไปละ กอเล็กกอน้อยกำลังโผล่ขึ้นมา อันนี้กอใหญ่ก็มูนี่ บ่เอาจ้ะ <laughs> ปล่อยมันไว้ ลมคักลมแน่แท้เบิ่งดูนี่จ้ะ มันเตะคนนั้นเพิ่นไปแล้ว เก็บไว้ บ่เอาเพิ่นดอก ไม่เอาไม่เอา ตาบังลมเลยดู ดังดีดีลมเสียงคลื่นก็เลย <laughs> นี่จ้ะต้นหนึ่ง อันนี้ก็จนว่า วันนี้ห้อยคนมาเหยียบ ขนาดทะเลนะจ๊ะเนาะ ปิดไว้ว่าเอาเพิ่นละ เขียวงามนะจ๊ะเนาะ สวยสดงดงาม งามอีหลี เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะเด้อกราบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเอ็นมัสลูมจากพ่อแม่พี่น้องจ้า สิพาไปเลาะต่อ เลาะไปให้สุดๆไปเลย นะ สวยงามคะน้าทะเล สวยงามห้อยเขาเหยียบเขายำ จนพังจนเละเมิดพวกเนี่ย แต่ละต้นศาสตร์ ก็จะได้เกิดได้ใหญ่มาก คนมายางมาเหยียบย่ำมือเดียวพังเละหมด <laughs> ก็สิสะสมเกิดขึ้นมาได้ เป็นต้น สุดท้ายเพิ่นก็มาเตะมาเลาะหมดเนาะมึงเนี่ยแต่
แต่ละต้นยังว่าเดี๋ยวเราก็ใหญ่
ให้เพิ่นได้น้ำกัน
ใหญ่อยู่ดอกถ้าฝนตกเนี่ย ถ้าคนบ่มาเหยียบตืมเด้อ
<laughs> เขาเจ้าก็สิมาเหยียบเอาลงอีกคือเก่าหั่นแหละ แต่ละต้นเนาะ
แม่น